ตัวนี้นะคะจะเป็นบูชแท่นเครื่องนะคะ บูชแท่นเครื่องของ Toyota เอ อี เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ข้างซ้ายนะคะ เอ อี หนึ่งร้อย เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็ part number นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหกสองขีดหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์นะคะ เห็นชัดเจนเลยเนาะ แต่เวลาที่บางทีเขาสึกแล้วหลุดหายนะคะ ยางเขาจะสึกแล้วก็หลุดหาย แต่บางทีอยู่นะคะ ถ้ายังอยู่ก็จะเห็นง่ายๆ ดูง่ายๆ เช็คง่ายๆเลยนะคะ รูใน สิบสอง มิลนะคะ วงนอก เจ็ดสิบสาม มิล ความหนานะคะ สี่สิบแปด มิล ความหนาของแกนนะคะ แปดสิบ มิลนะคะ ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ